ในช่วง 27 กรกฎาคมนะคะดาวอังคารย้ายเป็นมหาจักรนะคะสำหรับชาวมังกรจะทำให้เรื่องราวชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรที่ไม่เหมือนเดิมไปอัปเดตกันได้นะคะผู้ที่ลัคนาราศีมังกรรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดช่วง 15 มกราคมถึง 14 กุมภาพันธ์ก็รับฟังเป็นแนวทางได้หากสนใจเรื่องดวงชะตาการพยากรณ์ฝากกดติดตามนะคะ 27 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะก็จะเป็นวันที่มีดาวย้ายถึง2ดวงนะคะก็คือดาวอังคารและดาวศุกร์นะและเมื่อดาวอังคารย้ายนะคะจะได้มาตรฐานมหาจักรนะซึ่งช่วงนี้ดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรอยู่แล้วนะคะทำให้ 27 ไปก็จะมีดาวมหาจักรเพิ่มขึ้นอีกดวงนะเรียกว่าเป็นความโลดโผนไม่ธรรมดาของดวงดาวในช่วงตั้งแต่ปลายเดือนไปนะคะสำหรับในข้อแรกนะคะกล่าวถึงดาวอังคารก่อนนะคะเป็นดาวลาภผลของชาวมังกรนะแล้วก็เป็นเรื่องพันธุด้วยนะคะเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะด้วยกำลังโลดโผนไม่ธรรมดาเรียกว่ามันเป็นคำขยายดวงดาวในตำรานะเขาว่าตำแหน่งมหาจักรนะคะก็คือความโลดโผนการจะทำอะไรที่ให้สำเร็จนะคะต้องลงมือลงแรงนะคะมีความสำเร็จแบบไม่ธรรมดาด้วยเหมือนกันเมื่อเราผ่านพ้นได้นะคะสำหรับดาวอังคารไปอยู่ในภพเรือนความเจริญก้าวหน้าของชาวมังกรช่วงนี้ถือว่าเป็นความเหน็ดเหนื่อยโดยเฉพาะเรื่องราวเชิงครัวเรือนนะคะความก้าวหน้าสิ่งที่หวังผู้หลักผู้ใหญ่นะเรียกว่ารวมกันอยู่ในเรื่องราวของดาวอังคารของชาวมังกรนะคะนั่นก็เป็นช่วงที่หลายสิ่งนะคะเป็นภารกิจของชาวมังกรไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านรถที่ดินดูแลครอบครัวการเป็นอยู่ต่างๆนะคะและดาวอังคารเมื่อย้ายก็จะไปอยู่ตรงกันข้ามกับดาวเสาร์ก่อเกิดเป็นคู่ศัตรูขึ้นดังนั้นนะคะก็เป็นความหมายภาระแบกรับนะคะช่วงนี้ชาวมังกรนะคะจะมีลักษณะการเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องครัวเรือนมากนะคะบางทีมันเป็นความเจริญก้าวหน้าบางท่านเป็นเรื่อง ความเติบโตบุตรหลานบริวารนะคะที่แลกมากับความเหน็ดเหนื่อยช่วงนี้นะคะเรื่องรายจ่ายเงินทองนะเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านรถที่ดินต่างๆโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยซ่อมแซมเรียกว่าเป็นความหมายเชิงนี้ได้หมดนะคะนอกจากนี้ใครที่ทำงานประเภทใช้บ้านใช้รถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทำมากินช่วงนี้ก็เป็นได้ที่จะมีลักษณะการซ่อมแซมใช้เงินไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวทำให้เกิดการหยุดชะงักกลับมาทำงานต่อได้ นอกจากนี้นะคะเป็นความหมายการเดินทางได้นะคะก็คือห่างไกลบ้านครอบครัวมีภารกิจดูแลแต่ตัวอยู่ห่างไกลก็ได้หรือบางท่านเดินทางบ่อยทำให้มีเหตุนะคะห่างเหินความรู้สึกไม่ค่อยใกล้ชิดคนในครัวเรือนนะเป็นความหมายเชิงความรู้สึกเหล่านี้ได้เช่นกันนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะดาวอังคารสัมพันธ์กับชาวมังกรในเชิงสุภะด้วยก็คือความเจริญก้าวหน้านะเรียกว่ามันก็มีอุปสรรคหลายสิ่งมาทดสอบนะคะสิ่งที่เป็นเป้าหมายความหวังช่วงนี้ก็ต้องเหนื่อยขึ้นนะเนื่องจากลาภผลกว่าจะได้มานะคะต้องทำเยอะขึ้นนะหรืองานการที่ได้รับมอบหมายช่วงนี้ละเอียดทำยากขึ้นนะต้องมากกว่าเดิมนะหรือต้องใส่ความพยายามเพิ่มเข้าไปถึงจะได้รับผลตอบแทนเป็นกอบเป็นกำนะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะดาวศุกร์ย้ายเข้าภพเรือนอรินะคะดาวศุกร์ของชาวมังกรเป็นเรื่องงานการภารกิจหน้าที่นะรวมทั้งเรื่อง ลูกหลานบริวารนะคะช่วงนี้ภารกิจของการเกี่ยวข้องนะส่งเสียดูแลนะคะคนหรือสัตว์เลี้ยงก็ได้นะเรียกว่ามีภาระผูกพันอยู่นะคะเข้าสู่ภพเรือนอริทำให้ภารกิจค่อนข้างมากนะคะเป็นความเป็นห่วงเป็นใยก็ได้บางท่านเป็นเรื่องเงินทองที่จะต้อง support นะคะบุตรหลานบริวารช่วงนี้ดาวหลายดวงนะคะก็ไปรวมกันอยู่ในภพอริและดาวศุกร์ก็ย้ายไปสมทบนะทำให้การงานของชาวมังกรนะคะเป็นลักษณะเหนื่อยขึ้นนะเนื่องจากดาวศุกร์ก็เป็นเรื่องงานนะคะไปอยู่ภพอริก็ทำให้เราต้องเพิ่มความพยายามนะนอกจากลาภผลจะเหนื่อยขึ้นแล้วนะคะงานการก็ภาระเยอะนะคะบางครั้งเป็นความหมายประเภทงานที่ไม่ได้ชอบนะงานที่ไม่ได้ถนัดช่วงนี้ก็ถูกโยนมาให้รับผิดชอบบางครั้งไม่ใช่งานที่ได้เงินเป็นภารกิจเชิงสังคมงานต่างตอบแทนพี่น้องไหว้วานนะคะหรือไปตกกระไดพลอยโจรกับเพื่อนฝูงต่างๆเรียกว่าชาวมังกรจะมีภารกิจแบบที่เราไม่ถนัดเข้ามาให้เรียนรู้ก็เป็นความหมายนี้ได้นะคะเป็นช่วงที่เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจสบายตัวนะเนื่องจากดาวศุกร์มันก็เป็นความสุขสนุกสนานนะคะเมื่อมันอยู่ในภพอริช่วงนี้ก็จะเครียดง่ายนะโดยเฉพาะดาวประจำตัวก็ถอยหลังนะคะทำให้ชาวมังกรรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะหรือไม่ค่อยมีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่นะในเชิงชีวิตประจำวันนะคะเนื่องด้วยสิ่งแวดล้อมเนื่องด้วยคนต่างๆนะทำให้ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆที่ชาวมังกรมีดาวหลายดวงไปรวมอยู่ในภพอรินะคะ ช่วงนี้นะคะจะมีดาวพุธอยู่สั้นๆนะคะร่วมกับดาวศุกร์นะถือเป็นคู่ธาตุน้ำนะคะชาวมังกรที่ใช้การเดินทางเกี่ยวข้องกับเรื่องใกล้น้ำนะคะช่วงนี้ระมัดระวังบางครั้งจะมีปัญหาเรื่องน้ำรั่วน้ำซึมในบ้านช่องทำให้เซ็งๆนะคะหรือว่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับฝนฟ้าเป็นอุปสรรคกับภารกิจการทำงานทำมาหากิน อย่างไรก็ตามนะคะส่งผลดีกับชาวมังกรสู้ชีวิตนะคะช่วงนี้ใครที่เอาชนะเรื่องราวความเหน็ดเหนื่อยนะด้วยความที่ลาภผลมันเป็นมหาจักรนะคะหาเงินได้จากเรื่องยากๆนะคะอะไรที่ต้องทุ่มเทใส่ใจมากกว่าปกติหรือว่าเรื่องยากเรื่องเหนื่อยเรื่องที่ไม่เต็มใจบางทีมันได้ผลตอบแทนดีนะคะงานประเภทเร่งด่วนรีบร้อนฉุกเฉินนะคะอะไรที่เขาต้องการแบบด่วนๆนะบางทีจะเรียกเงินค่าจ้างค่าบริการได้สูงกว่าปกตินะคะเรียกว่าอะไรเหนื่อยๆยากๆช่วงนี้ชาวมังกรหากพัฒนาปรับเปลี่ยนได้นะก็จะทำให้คว้าเงินต่างๆเหล่านี้ได้นะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะดาวพระเกตนะคะก็ไปกระตุ้นภพเรือนอริอีกดวงหนึ่งนะทำให้ช่วงนี้ชาวมังกรเรียกว่าธุระชาวบ้านก็จะมีเยอะด้วยบางทีเป็นเรื่องพี่น้องนะคะเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมภาระที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นๆก็จะมาเกี่ยวข้องเยอะเป็นพิเศษนะคะกระตุ้นเรื่องราวเชิงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะคะงานการประเภทเชิงสังคมสาธารณประโยชน์นะคะงานที่เป็นเชิงต่างตอบแทนช่วยเหลือก็ถือว่าอาจจะมีมากนะสำหรับชาวมังกรที่ชอบสร้างกุศลทำบุญช่วยเหลือคนอื่นช่วงนี้ก็เป็นได้นะคะดาวอาทิตย์นะคะก็ถือว่ามีความโลดโผนด้วยก็คือเล็งลัคนาชาวมังกรด้วยความเป็นมหาจักรนะช่วงนี้ถือว่าพบปะผู้คนที่ มีชื่อเสียงได้นะคะมีเหตุให้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องงานที่เป็นทางการมีการติดต่อเกี่ยวข้องกับคนมียศศักดิ์ตำแหน่งนะเนื่องด้วยภารกิจกิจกรรมต่างๆได้นะคะนอกจากนี้เป็นความหมายเรื่องมรณะนะคะชาวมังกรก็มีแนวโน้มนะช่วงนี้เดินทางได้บางทีมีภารกิจธุระจากคนอื่นไหว้วานนะคะเรื่องเกี่ยวข้องกับคู่ครองนะคะซึ่งดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรนะช่วงนี้จะหมายถึงการเดินทางห่างไกลกันก็ได้หรือบางทีก็คือมีภารกิจร่วมกันก็ได้นะเรียกว่ามันเป็นความหมายได้2แบบนะคะสำหรับตัวตนชาวมังกรนะคะช่วงนี้ดาวเสาร์โคจรผิดปกตินะแล้วยังโคจรมาเจอดาวอังคารคู่ศัตรูนะคะและดาวหลายดวงก็ไปรวมอยู่ในภพอริและดาวอาทิตย์เป็นมรณะมหาจักรนะเรียกว่าองค์ประกอบหลายส่วนนะคะถือว่า1ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะช่วงนี้หลายสิ่งก็จะเจ็บป่วยง่ายนะเป็นอะไรก็รุกลามได้ง่ายนะคะดังนั้นดูแลใส่ใจสุขภาพสักนิดนึงนะคะใครที่ใช้ชีวิตสุดโต่งก็หันกลับมาใส่ใจสุขภาพโดยเฉพาะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะเรื่องราวสุขภาพใจนะคะช่วงนี้ไม่ปกติแน่นอนเนื่องจากดาวประจำตัวถอยหลังอยู่นะคะเรียกว่าความหดหู่เบื่อหน่ายนะคะหรือว่าบอกไม่ถูกนะกับเรื่องของความคิดอนาคตการวางแผนมันก็ผิดปกติไปนะคะเนื่องจากตัวตนมันไม่เดินไปข้างหน้านะคะดังนั้นช่วงนี้นะคะอะไรที่เป็นความสุขที่พอจะหาได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความชอบงานอดิเรกความสนใจให้ไปโฟกัสสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้นะคะเรื่องของการคิดอ่านนะช่วงนี้จะวกวนคิดไม่ออกบางทีเครียดไม่มีสาเหตุนะคะอย่างไรก็ตามดาวเสาร์จะโคจรถอยหลังกลับเข้าสู่ภพเรือนการเงินในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะถือว่าเป็นจังหวะที่ ดาวประจำตัวจะเจอคู่มิตรนะแล้วอยู่ในเรื่องเงินด้วยนะคะเหตุผลทำให้ชาวมังกรดีขึ้นก็คือช่วงสิงหาคมไปเพราะจะก่อเกิดเรื่องเงินทองนะคะเกิดช่องทางหรือว่าความรู้สึกเบื่อหน่ายท้อเซ็งมันก็น่าจะดีขึ้นนะเพราะมันไปเจอคู่มิตรคือราหูนั่นเองนะคะ เป็นช่วงที่ชาวมังกรนะคะใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินเหินขับขี่ยวดยานพาหนะนะคะรวมทั้งเรื่องฟืนไฟระมัดระวังด้วยนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวมังกรนะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ